สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะในรูปแบบของเสื้อของคุณผู้ชายนะคะ แขนยาวคุณลูกค้าขาเป็นเสื้อแขนยาวนะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขารูปแบบคอตรงนี้นะคะ จะเป็นคอจีนปิด จะเป็นคอจีนปิดแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาจะมีกระดุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เม็ดนะคุณลูกค้าขาแล้วก็มีกระเป๋านะคะ ที่เป็นกระเป๋าเจาะค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็รูปแบบแขนวันนี้เป็นรูปแบบแขนยาวค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เรามีผ้าให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงตรงช่วงไหล่นะคุณลูกค้าคะแล้วก็ตรงช่วงเอวเสื้อด้วยนะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ตรงไหล่นะรอบอกนะคะ แล้วก็รอบเอว ความยาวเสื้อ ความยาวแขน คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ทางร้านของเราตัดให้รวมไปถึงตรงปลายแขนตรงนี้ คุณลูกค้าก็สามารถบอกเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ งานสั่งตัดรุ่นนี้มีโอนมาจำ หนึ่งพัน บาท แล้วอีก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ เรามีผ้าให้เลือกให้ชมมากมายหลากหลายเฉดสีค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งตัดนะคะ เป็นชุดนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เนาะ เป็นชุดเดทคุณลูกค้าขาเป็นชุดเดทหางปลา เป็นชุดเดทหางปลาใส่สวยใส่สบายค่ะ แล้วก็รูปแบบแขนตรงนี้นะคะ ตัดเป็นแบบรูปแบบแขนระฆังน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่นะคะ เราใช้ผ้าสองชิ้น เราใช้ผ้าสองผืน คุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่ รุ่นนี้เหรอตัดได้ถึงนะคะ รอบอก สี่สิบแปด นิ้วเลย รอบอกถึง สี่สิบแปด นิ้วเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่มคุณลูกค้าขาเป็นผ้าอยู่ทรงอยู่ตัวอัดผ้ากาวเรียบร้อยอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็นำมาตัดเป็นเสื้อนำมาตัดเป็นชุดเดทน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ผ้าจะอยู่ทรงอยู่ตัวมากกว่าผ้าหมักโคลนคุณลูกค้าคะจะเป็นคนละรูปแบบเนาะรูปแบบการใส่รูปแบบการใช้งานก็จะมีความรูปแบบแตกต่างกันคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะคุณลูกค้าขางานสั่งตัดมีโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทแล้วอีกห้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยวันนี้ค่ะเสื้อหล่อๆแบบนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ชุดเดทน่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบผ้าขาวม้าคุณลูกค้าขาชุดเดทนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่รวมไปถึงนะคะ เสื้อของคุณผู้ชายนะคะ นุ่มอาจจะใช้ผ้ารุ่นนี้แหละเพราะว่าอะไรอยู่ทรงอยู่ตัวและที่สำคัญคือซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้หรอรอบอกนะคะไหล่เท่าไหร่เดี๋ยวนุ่มนะคะ วัดรายละเอียดให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาวัดรายละเอียดนะคะ เสื้อของคุณผู้ชายนะคะ ถ้าสนใจสั่งตัดต้องวัดรายละเอียดตรงไหนเข้ามาบ้างคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ ตรงช่วงไหล่ตรงนี้ ทุกอย่างวัดเป็นเส้นตรง ทุกอย่างวัดเป็นเส้นตรงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าค่ะตรงนี้วัดเป็นเส้นตรงนะ ช่วงไหล่ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าวัดจากเสื้อตัวปัจจุบันนะคะ ที่ท่านใส่อยู่นะ วัดจากเสื้อตัวปัจจุบันนะคะ ที่ท่านใส่อยู่ที่ท่านใส่ได้แล้วใส่พอดีอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ตรงช่วงไหล่ตรงนี้อยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว ตรงช่วงไหล่ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว คุณลูกค้าค่ะและความยาวเสื้อค่ะ ความยาวเสื้อวัดจากตรงปกคอตรงนี้นะ วัดตรงจากตรงใต้ปกคอตรงนี้ค่ะ วัดมาเลยนะ โอเค ความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ คุณลูกค้าสามารถวัดรายละเอียดตรงนี้ แล้วแจ้งให้กับทางร้านของเราได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะ ตรงปลายแขนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตวัดก่อนนะ ตรงปลายแขนตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ปลายแขนตรงนี้อยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ตรงนี้ได้หกค่ะ หก หกนะคะ บวกกับหกก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ โอเค จะเป็นเส้นรอบวงตรงนี้ค่ะ แล้วก็นะคะ ตรงรายละเอียดไซส์ตรงรอบอกคุณลูกค้าจ๋าวัดจากใต้รักแร้ค่ะ จากทางด้านซ้ายนะคะ วัดจากทางใต้รักแร้นะคะ จากด้านซ้ายมาด้านขวานะคะ โอเค เดี๋ยวน้องจะวัดก่อนนะ ตรงนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถวัดนะคะ รายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสั่งได้ใส่ได้แล้วก็ชอบถูกใจนะคะ ผ้าเฉดสีนี้อยู่พอดี คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ความยาวแขนนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ ความยาวแขนนะคะ ทุกอย่างวัดเป็นเส้นตรง ทุกอย่างวัดเป็นเส้นตรงค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าเจาะเนาะ คุณลูกค้าค่ะสามารถใส่ปากกานะคะ ใส่โทรศัพท์นะคะ ใช้งานได้จริงด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย แจ้งรายละเอียดตามนี้เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ อยากสั่งตัดนะคะ เสื้อของคุณผู้ชายนะ คุณลูกค้าค่ะเราก็มีผ้าให้เลือกให้ชมมากมายหลากหลายเฉดสีค่ะ เราก็มีผ้าให้เลือกให้ชมมากมายหลากหลายเฉดสีคุณลูกค้าคะเตรียมต้อนรับนะคะ เทศกาลงานบุญคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวก็จะเป็นช่วงออกพรรษาก็จะมีงานบุญกฐิน งานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่เยอะแยะมากมาย ให้คุณลูกค้านะคะ ได้สวมใส่ไปร่วมงานออกงานค่ะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะ แล้วอีก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทในวันนี้นะคะ งานสั่งตัดก็มีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะ แล้วอีก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยเนาะ แล้วก็ผ้านะคะที่ทางร้านของเรามีนะ นี่ไงสวยด้วย <laughs> นี่ไงผ้าเฉดสีเดียวกัน จะเป็นแดงเทาแล้วก็ดำใช่ไหมแดงเทาดำก็จะคือเสื้อตัวนี้เลยคุณลูกค้าคะเป็นไงคะสวยไหมคะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าตัวนี้มันอก สี่สิบสอง ใช่ไหมแต่พี่น่ะใส่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก แบบนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยแจ้งรายละเอียดตามที่นุ่มบอกไว้ ตรงช่วงไหล่ความยาวเสื้อความยาวแขนปลายแขนรอบอกรอบเอวคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าของคุณผู้ชายนะส่วนใหญ่นะคะจะติดปัญหาก็จะเป็นตรงรอบนะคะรอบเอวนะคุณลูกค้าค่ะรอบเอวตรงนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งรอบเอวเข้ามาได้ด้วยนะตรงนะคะรอบสะดือนะคะเรียกว่ารอบเอวคุณลูกค้าสามารถวัดตรงเอวเสื้อตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านน่ะเอวนะคะรอบเอวน่ะใหญ่กว่ารอบอกอีกนะคุณลูกค้าจ๋าดังนั้นค่ะรายละเอียดตรงนี้คุณลูกค้าต้องแจ้งนะต้องแจ้งกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเพราะว่าถ้าเป็นเสื้อนะคะที่เป็นทรงคอจีนปิดแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะเราจะเว้านะคะเข้าเอวนิดหนึ่งคุณลูกค้าค่ะทำให้ดูเท่ดู smart มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะบอกว่าเป็นคนเอวใหญ่อะไรเงี้ยคุณลูกค้าสามารถส่งรายละเอียดข้อมูลตรงเนี้ยมาให้ทางร้านของเราตัดใหม่ได้เลยคุณลูกค้าคะราคานะคะวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะถ้าชอบเป็นเฉดสีส้มก็มีส้มฟ้าน้ำค้าน้ำตาลก็สวยส้มฟ้าน้ำตาลผืนนี้ก็สวยค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยหรือว่านะคะจะชอบเป็นสีแดงนะคะแดงอมส้มแดงอมชมพูแบบนี้ก็สวยค่ะแดงอมส้มแดงอมชมพูแบบนี้ก็สวยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกตัดเข้ามาได้เลยหรือชอบสีฟ้าเทาคะผืนนี้จะเป็นเฉดสีฟ้าเทาเฉดสีฟ้าเทาสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปสั่งตัดเข้ามาได้เลยอยากตัดเป็นชุดนะคะชุดเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้หรือว่าอยากตัดเป็นเสื้อนะคะเท่ๆหล่อๆเหมือนของคุณผู้ชายแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าจะเป็นสีกรมขาวคะ อันนี้จะเป็นสีกรมขาวโอเคนะสวยไหมคะสวยเนาะเลือกได้เลยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะอยากเลือกอยากชมภาพเพิ่มเติมคุณลูกค้าจ๋านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะผืนนี้สีเขียวขาวผืนนี้สีเขียวขาวถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถแวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้านก็ได้ถ้าได้มาเที่ยวนะคะมาทำบุญนะคะโซนนี้นะคุณลูกค้าสามารถแวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้านของเราก่อนได้หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะจ๊ะผืนนี้จะเป็นสีแดงขาวผืนนี้จะเป็นสีแดงขาวแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีก็จะเป็นเฉดสีพาสเทลเนาะคุณลูกค้านะคะชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลยคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งตัด ศูนย์ แป เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหนสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วอีกห้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยกดไลค์กดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วเรามีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะงานผ้าไทยสวยๆนะคะในรูปแบบนะคะการนำผ้าขาวม้าค่ะคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนระบายอากาศดีค่ะคุณลูกค้าขาซับเหงื่อนะคะซับอะไรได้ดีก็ระบายอากาศดีเนาะก็แห้งเร็วแห้งไวไม่เหม็นอับชื้นด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยขอบพระคุณจ้า